สวัสดี
นัก
สวัสดี
สวัสดี
สามี
ครับ ตอนนี้อยู่กับ
สวัสดีวันนี้ผมกับ
ครับสกายนะ
วัดนี้เลยเลย
แล้วก็ลงไปเลยนะ
วันนี้ดับ
ครับ
โอ้โห ลงมาดิ
ไอ้เดี๋ยว วันนี้อยู่กับ
ไม่ทันแล้วตกแล้ว
เดย์เดอะเกมเมอร์ค่ะนะครับวันนี้ก็เล่นสกายวอลในคอสโม
โอเค อยู่กับ Boomer เกมเมอร์นะ
เบอร์ที่อะไรอ่ะ
ตอนนี้เราเล่นสกายวันเซิร์ฟเวอร์คอสโมนะ
ครับ
เอ้ยตก
ตอนนี้เราก็อยู่กับ Boomer เกมเมอร์และพียอี ดับเบิลยู อะไรวะลืมลืม
เอ่มใครอะ ใครอะ ใครอะ
ลืม
เฮ้ยเขาใครอะเขาคือใครอะ
ลืม
เฮ้ยใครอะ
ไอไอไอคิว
เราไหม
เชเดล เชเดลคิวชื่ออะไรนะเชเด
ไม่ได้อ่ะ
เออใช่
ลคิวชื่ออะไรนะ
channel channel คิวยังไม่ชื่อ
เราลืมแล้วว่า เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะจะเริ่มแล้ว
คุณจีให้ยังไม่รู้อ่ะ
เป้งเป้งเหรอครบไหมครบไหม
อ่ะ เอ่ม
ครบไหม
เราอยากจะบอกว่านายนายไม่อยู่อยู่คนเดียว
เราอะนะ
เออ
อ่า
เนี่ยสูตรสูตรวิธีการเล่นสำหรับคนแหลกๆฮะ
ผมอยู่ โอ้หวัดดีโอ้หวัดดี
สูตรนี้ใช้ได้จนถึง จนมีคนอยู่แค่สองคนนะ เพราะว่าแค่นั้นก็ต้านไม่ไหวละ
มันเป็น
โอ้เมื่อกี้มันเห็นสโนว์บอล
อยากเชื่อนะ ไม่ โอเคงั้นเราขอปิดเสียงก่อนแล้วกัน เออแบบนี้เอง
ปิดไมค์ไปด้วยดิปิดไมค์ด้วย
ขี้เกียจปิด
แต่งั้นปิดเสียงไมค์ก็ได้อะ สูตรนี้ไว้ใช้ตอนที่แบบว่า อืม ตอนนี้ super lag จริงๆนะว่า super lag จริงๆนะ ปึ๊บ อืมสูตรนี้ไว้ใช้แค่มองหาคนแล้วก็ไปฆ่าแค่นี้ ไม่มีคนเลย คนหายไปไหนหมดเนี่ย ทีเดียวตายไปสามคนเศร้าแป๊บ ไม่ไม่ถึงด้วย ถึงแล้ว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  อย่าติดใจแมงมุมติดใจแมงมุมติดใจแมงมุม Help me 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 อืม อืมปึ๊บ นี่โอ้ ยาที่เจนตัว อืม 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 สูตรนี้เป็นสูตรเป็นสูตรไว้ป้องกันตัวถ้าระวังธนู ธนูทีนี้ก็เดี้ยงเลย เดสเดสเลย เอา ทิวนี่นายอัดไปเนี่ย
แล้วว่าเราน่าจะไม่คลิปนี้ลงนะ
ไอ้
เนี่ยนี่
คนไหนมากันยังอ่ะ
นี่ก็
ตายกันยังตายกันยัง
นี่ก็คือเสียงของ ยัง
จูรี่ทวินหนึ่งสองสามสิบสามบาทเย่
นะนี่ก็คือเสียงของ
ตายยัง
นี่คือเสียงของทีมนะ
คนตรงกลางมาไหนหมด
ตายกันยังเหรอ
แหม
ตายยัง
อ้าว เอิม
Boomber
ยังไม่ตาย
เราเป็นอะไร
เอาไอทีมหน้า
อ้าว ชนะ
ฮะ
โอ้เยี่ยม
ไม่ได้ดิไม่ได้อย่าหยาบอย่าหยาบ
อ่ะ เออโอเค จบ สำหรับวันนี้ขอรับบายเย้
ลาก่อนตู
ไม่เอาแป๊บเดียวเองนะ
เทพเทพคนเทพ
มาเล่นต่อไหม
โอเค เดี๋ยวพอแล้ว
อย่าพึ่งดิ
พอแล้ว เจอกัน
ลาก่อย
บาย แล้วเดี๋ยวเจอกัน
คืนนี้เล่นไหม
ลาก่อน
อ่ะไม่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 
ไว้ไว้เจอ
อาจจะเป็นตอนค่ำๆเย็นๆอ่ะโอเคบาย
ลาก่อนไว้เจอกันไว้เจอกันชาติหน้า ตอนบ่ายๆ
โอเคชั้นหน้าไปสามเจอกัน
อย่าลืมตั้งอย่าลืมตั้งนาฬิกานะ
ไม่มาล้างแค้น ขึ้นมาล้างมือ
อืมขโมยของ
กูก็เล่นอะไรเล่นฟีฟ่าไหม
ไม่อ่ะ เอาเอาไม่ไม่มีของเลย เยี่ยม อันนี้แย่ ก่อนนี้แย่ห่วยแตก อืมลูกสุดท้ายขอร้องให้ได้เลยดีๆเถอะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเลย ไม่ได้เลยเลยใช่ไหม นั่นไงนั่นไง ขอเข้ามาเรายังไงอ่ะ อย่าโดนจะบอลนะแก สังเกตดีๆจะมี จะจะมีนั่นอยู่ใต้กล่องหืม สุดยอด ไม่มีอะไรดีๆเลย ฆ่าคนเกาะกลางเลยดีไหมเนี่ย โอ้โห จังหวะมามาก ปึ๊บปึ๊บดีไหมขโมยของ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยชนะเฉย <gasps> ชนะ เย้ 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 เย้เย้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ